นิดน้อย
ตายอ่ะ ตายอ่ะ โอ้ยเครื่องนี้มันกากอะเอ้ยไม่เป็นไรเล่นได้พี่อ้ำแบกได้เชื่อกูไอ้แม่งโดดท้ายวงเลย มึงไม่ต้องใส่ใจมึงไม่ต้องสนใจกูนะโดดนู่นแหละกูโดดท้ายเครื่องเลยพี่ กูอยากเล่นเครื่องกากอยากทดสอบมันยังเล่นได้หรือเปล่า
ก็ให้กดดีหลักมาเลยนะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่งเพื่อนมาเล่นด้วยเล่นแบบเล่นตามเพื่อนก็ได้
ขอ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวกูเล่นตามใจตัวเอง เพราะกลัวจะได้โดดกว่าจะได้โดดท้ายเครื่องเป้าเครื่องกากมา
เดี๋ยวกูจดตามมึงอะเล่นตามมึงเลย
อุ้ยมันเก่งดิ เอะ
ไม่กูตั้งเป้าหมายไว้แค่ diamond ไม่ตั้งเยอะถ้าไม่มีคนเล่นด้วยเอาแค่ diamond พอคือเอาเอาแค่ skin ปืนพอ skin ปืนเป็น skin ปืนของซีซั่นนี้เป็น
เฮ้ยแต่ซีซั่นนี้ซีซั่น
skin ปืนของกอซ่าเว้ยกอซ่าอ่ะฮะ
อีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เขาก็รอบเจอชิงแล้วเป็น เอ ยู จี ไม่ใช่หรอ
กอซ่าก็เพิ่งมาไงป๋า
ไม่ skin กอซ่าไง skin ทีอะ skin diamond มันไม่ใช่ skin ใน อาร์ พี ดี
ก็ไม่ก็ใช่ไงซีซั่นนู้นก็เป็นของกอซ่า
ช่างแม่ง
ซีซีซั่นนี้ซีซั่นนี้เป็นของไอสองสี่
ไม่ถ้าถ้าถ้าเล่น พี ยู บี จี Mobile บอลเล่น บอลเล่นด้วยได้ถ้ามีสามคนไม่ต้องเอาเพื่อนมาแต่มีสองเอาถ้ามีสองเอาเพื่อนมาด้วย จะไปกดดันใหม่สักรอบสองรอบก่อนจะไปเข้าไปทีมายาวๆอยากเล่นดันใหม่มากๆโคตรอยากเล่น
ถาม ถามใจกูอย่างถามกูอย่าง
ถามบอลยีสัตว์กูเอาแม่ง
เฮ้ยล่าบอกแล้วซีซั่นนี้ เอ็ม สองสี่สัตว์กอซ่าไปแล้ว จริงด้วยกะไว้แล้วต้องเป็น เอ็ม สองสี่
มีคนบอกว่าจะเก็บแรงในเพื่อนกูเว้ยคือผ่านมาประมาณห้าวันแล้วกูเจอทุกวันยังไม่มาโจ๊กเกอร์
แล้วก็เฮียอะไรติด อาร์ วี สัตว์เลยตอนนี้
ไม่รู้จะพูดยังไงไอ้เหี้ย กูไม่มีเพื่อนเล่นนะกูเลยเริ่มเล่นเล่น Dead by เนี่ยแล้ว Dead by ก็ก็หนุกดีนะ ไม่เล่นนาน
แค่ก็ลุกดีแต่ผมเล่นไม่ได้แล้วไง
บอลเมย์หาวิธีซ่อมคอมมาไปสัตว์ Dead by กูยังไม่หลอกเล่นเองยาวๆ แม้ตอนเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยกูเล่น Dead by วันเนี้ย Dead by กูเล่น Dead by ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอส ไม่ได้แตะเลย พี ยู บี จี Mobile ก็ยังยังไม่ไม่เข้า
ซีซั่นนี้ปืนสดปะวะ อาร์ พี ไป
ได้อยู่
เฮ้ยสวยยัง ต้องดูชูต้องดูนั่น เฮ้ยลูกซองอีกแล้วเหรอ
ลูกซอง เอ เอส หนึ่งไอ้ลูกซองห้านัดอ่ะ
ลูกซองมาบ่อยๆนะ เออ มาบ่อยมาก
กายอาวีเปล่าใช่
เอาวีเฮียอะไรเอาวีไม่เล่นอย่าเพิ่งโชว์เอาเอาสกายเอาวีพอก่อนเอาพวกปีก่อน
กระทะก็มาบ่อย
ไอ้ห่า
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินคุ้นๆทำไมเครื่องบินมันลาย
เอาวีอีกแล้วเหรอ
ลายย่อแม่งเหรอเฮ้ย ซีซั่นนี้เป็นของ เอ สิบหก ว่ะแจกฟรี
อีกแล้วเหรอวะ
เออสัตว์
มันจะมีใครเล่นกับกูไหมล่ะถ้าไม่มีไม่มีสกายไม่มีบอลกูไม่มีใครเล่นกับเพื่อนกูแล้ว
เขาแจกมา
พี ยู บี จี Mobile กูไม่มีตี้ด้วย พี ยู บี จี Mobile
เอ้ยเอฟโอโคตรสวยเลยเฮียเติม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่น้องๆน้องๆอยู่กับพี่ อยู่กับพี่น้องๆน้องๆ
ไอ้ซีซั่น ไอ้พี่อยากเป็นใจแล้วพี่ปะซีซั่นนี้เก็บนี่ป่ะ
เก็บอะไร
พับจี พับจีเก็บแบงค์มาเนี่ย
กูก็เก็บ diamond ไง
ทำเอา เก็บ อาร์ พี เฮีย เติมอาร์
ได้ได้หมดเลยแต่กูกูขอให้กูแผนกูขอขอให้
พี ได้เก็บ
diamond ก่อน diamond แล้วก็เอา skin ปืนแล้วก็ไปเทเลยไปเทเลย
ไดมอนด์ สอง สองสี่เว้ย
ขอขอแค่ skin ปืนเอาอีกสองสี่แล้วแต่เอาหมดอ่ะขอแค่ skin ปืน ขอ skin ปืนสองสอง ไอ ดีเลยทั้งอ้ำทั้งทั้งอ้ำจังอ้ำคุงรีเหลือแพทสองอ้ำจังรีรีเหลือโกโกหนึ่งเว้ย
เขียนความเจ๊งเฉยเลย
มึงอยู่ในเกมแล้วหรอสกายเดี๋ยวจบตอนเนี้ยกูลง stream แป๊บหนึ่งจบตอนเนี้ยลง stream แป๊บหนึ่ง
มึงใจเย็นเด็กกูยังโหลดข้อมูลไม่เสร็จเลยกูเพิ่งโหลดเกมเสร็จเนี่ย
เออกูต้องปิดกูต้องปิด stream แล้วขึ้นใหม่อีก
เน็ตกูช้า
พัก
มึงกลัวหรอกพี่
สกายเติมเน็ตใช่เปล่าน่ะ
ช้าไม่เป็นไรก็ให้กูลงไปก่อนกูต้องเตรียมตัวอีก
มึงแค่เน็ตกูดิ มึงมึงแค่เน็ตกูดิก่อน
กูไม่ได้แบบ สองนาทีสามนาทีเข้าเกมไปเลยกูเป็นซีบ
เดี๋ยวกูไปบ้านมัน
เดี๋ยวกูเติมให้ร้อยหนึ่ง
กูไปบ้านมัน
ไป
เออเออ เดี๋ยวกูไปบ้านมึง
ไปจำเชี่ย
กูไปเล่นกูไปแค่เน็ตบ้านมึงก่อน
เด็ด สามพันไม่เก็บ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าประตูหลัง
ประตูหลังกูไม่มี
อ๋อเดี๋ยวกูปีนหน้าต่างเข้าไปกันได้
กูปีนหน้าต่าง
เอาดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทีไปเอาเข้าไปเลย
แม่งจะเอาให้ได้นะ
เก่ง เก่งว่า เอฟ บี ไอ ก็กูเนี่ยแหละ
เอออีกขนาดนั้นเลย อาวีป่ะ
บุกบ้านบุก บุกบุกบ้านรันบ่อยบ้าง มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออ
ก้าว
กล้าดิแต่กูไก่ว่ะ
ก็ฟาด
กูเพิ่งกลับมาเล่นเอง
ไอ้กูว่าไก่กลัวอะไรวะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกกันเอง
คือกูขอนิดเดียวพยายามเล่นเป็นทีมพอคือทีมไปไหนเราอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยเจออาจารย์แล้วอ่ะสกาย
เออ
เอออาจารย์ว่ะ
เกมหน้าปล่อยเขาไปกูมันไม่ใช่ leader กูมัน leader ไม่เป็นเว้ย
อ๋อ
กูมัน leader เฮียเออพูดง่ายพาลูกน้องไปตายแค่นั้นเอง ไปหรอกเฮีย มันตายตายตายเพราะวงเนี่ยแหละไม่เฮียไม่ยอมเข้าวงกันสักทีเฮียสัตว์เอ้ย มึงคิดดิวันนั้นอ่ะกูเอาไอ้ดีไอ้ นั่นไป พี่อัมอยู่นี่เลยพี่อัมบอกอยู่นอกวงไอ้นั่งนั่งชิวเลยมานู่นท้ายวงไอ้เฮียเจอกันท้ายวงเลยแต่ แล้วมันหน่วงจังวะเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงโอ้จบแล้วเฮียหรือเครื่องกูกากวะ เน็ตกูกากวะ กูอุตส่าห์เอาเครื่องกากมาได้เลยเลยเว้ย
เข้าเกมแล้ว
เดี๋ยวมีอยู่ในบาร์อยู่ก็บอกแล้วเนี่ยกับตอนนี้กูลง stream ลง stream เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเล่นเลย กู
ไม่เล่นรอเล่นรอ
คือกว่าปากกูจะจบอ่ะพักพักหนึ่งอ่ะ พักหนึ่งอ่ะ
อืม
บอลหนึ่งหนึ่งเอาอีกกูก่อนวะ
โอ้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกมเลย
เฮ้ย กูไก่นะเว้ยไม่มีตัวเลย
เฮ้ ยผีตามกู
กูก็ไก่ไว้เหี้ย
กูรหัสใหม่นะเว้ยไม่มีรูเลยนะ
กูก็รหัสใบไว้
รหัสเก่ากูโดนเจียไปแล้วเหรอ
รหัสเก่ากูไม่เล่นเว้ย ป่าหรอกกูไม่กูอ่อนให้มึงเนี่ย กูจะเอารหัสใหม่เหมือนกันเว้ย
เออรหัสใหม่กูก็ไก่เหมือนกัน
เออกูว่าไก่ไงไม่มีรูนพอๆกัน
กูไก่กว่ามึงอะ
เหี้ยอะไรกูก็สมัครใหม่ไว้เหี้ยดิไอ้สัตว์อีดอกเฮ็ด ลงไปว่าแทงแม่ง
ก็กูกระจอกปะเออ
กูก็กากไว้มึงถามคนในดิสได้
มึงอ่ะ มึงเอาไอดีกูไปเล่นไป
ใครบอก
ไอดีกู
ใคร
ไอดีกูเก่งแต่กูกะ
ใครเอาใครใครบอกกูโหดกูแทงเอามีดแทงแม่งแน่สัส
ก็มึงโหดไงเมื่อก่อนมึงยังชนะกูได้เลยใช่ไหมล่ะ
อันนั้นอันนั้นอันอันนั้นมึงอ่อนให้กูไงบอล กูรู้
อ๋อ ไม่หรอก คิดมั่วว่ะ
เออ มึงอ่อนให้กูไงมึงกูบอกให้มึงอ่อนให้ไงแล้วกูว่านิสัยสันดานจบป้อมมึงไง นี่มึงเอาจริงได้เลย
อ๋อ
เต็มที่เลย
ตอนนั้นได้แล้วมุลาดใช่ไหมอ๋อ
เออมูหลานเออใช่โหสุดยอดเลยมึงเล่นไปไหนกูยังเล่นไม่เป็นเลยมูหลานอ่ะ
กูของพี่ไอ้
มึงโดนกูแน่
เอาส่วนเลยเหรอ
เอาเชือกกูสุ่ม
มึงโกลัวอะไรวะให้ตัวใหม่มาเฮ้ยมีตัวใหม่ด้วยอ่ะเฮ้ยกูเพิ่งเข้าเกมไม่รู้อ่ะไม่รู้จักเลยตัวอะไรวะ
เออไม่รู้จักเลยอ่ะเออ
เฮ้ยเกมเกมนี้เล่นไงวะ อาร์ วี เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเล่นไม่เป็น
เออกูก็เล่นไม่เป็นวะ
เอาไปครับคิดว่าจะเล่นมุก ไม่คิดจะเล่นมุกกับกูบ้างเลย ไอ้เชี่ยกูได้ของฟรี กูจะได้คิริสดแล้วเว้ย แต่กูไม่ได้สักที
เฮ้ยเขาจะได้แล้วว่าดูดิโกงโปแจ้งแบน
เพราะมึงมีแล้วใช่ไหมล่ะ
กูยังไม่มีเลย
ก็แหละ
มึงว่ามึงด่ากูตอแหลเลย
พูดแค่นี้ตอนเป็นเสียใจ
ไม่เข้าใจทำไมวะมึงตอแหลเฮีย
จะเป็นที่
แย่ แย่ที่สุดเลย มาบอลสร้างห้อง
ที่เหลือ อ่ะทำไมกูต้องสร้างห้อง
เออมึงอ่ะนั่นแหละดีแล้ว กูให้เกียรติมึงไง
มึงกำลังสุ่มอยู่ใช่ไหม
มึงรู้ได้ไงวะเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงมึงมึงติดกล้องบ้านกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าแล้วทำไม
เอาเพื่อนบังให้กูดิ
ว่าแล้วทำไมตอน ว่าแล้วทำไมตอนคืนกูได้กูได้ยินอะไรนั่น
เออ
นั่นนั่นอู้
โอเคทุกคนเราก็กลับมาสู่แรงสิบเอ็ดนะ กลับสู่แรงสิบเอ็ด หลังจากที่ตกตกตกมาสองตาติดเพราะโดนโมริโคโคโล
สกายเอารหัสกูไปซื้อเรือไม้หน่อยดิ
ก็เหี้ย ไอสัตว์ก็เกินไป มามาเดี๋ยวกูสร้างเองเดี๋ยวกูสร้างเอง
มามามา รับแอดกูเลยเหรอ
มามาเลขห้องมาเจ็ดเก้าสองสามมา
อ้าวแล้วผับจีกูละ
สัตว์บอกหนึ่งรอไอ้เหี้ยขอหนึ่งหนึ่งไปก่อนมันอยากหนึ่งหนึ่งกู